ยังจำเด็กกลุ่มนี้กันได้ไหม จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของเด็กคนหนึ่งที่ชอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปน้องแถวบ้าน ลง Facebook เมื่อ 8-9 ปีที่แล้ว สู่ความสำเร็จของคลิป cover เพลงตูดูตูดูของ Blackpink ที่ไวรัลกว่า 70 ล้านวิว และนั่นก็ทำให้ใครๆ ได้รู้จักเขาในนาม @deksorkrao
ทั้ง4คนอยู่บ้านติดกันคือ2คนอยู่ในบ้านผมละส่วนน้องที่เป็นโรเซ่กับลิซ่าเนี่ยก็คืออยู่ข้างๆบ้านผมอยู่ดีๆวันหนึ่งทำคลิปเพลงไทยเริ่มเบื่อเลยแบบก็ด้วยความเราเนี่ยชอบทำอะไรไปเรื่อยอยู่แล้วแบ็คพิงเริ่มดังแล้วเราก็ชอบเกาหลีด้วยก็รู้สึกว่ามันอยากทำอะไรที่มันแบบแปลกๆก็ลองทำดูแล้วกันก็เลยกวางมาช่วยพี่หน่อยส้มมาช่วยพี่หน่อยอะไรเงี้ยก็หยิบมาน้องก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรครับพี่ต่อให้ถ่ายอะไรก็ถ่าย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 ไปแต่ว่าจริงๆกับเพลงไทยน้องก็เคยเข้ามาแจมๆแล้วบ้างเป็นตัวประกอบใน MV ครับแต่พอแบ็คพิงได้หยิบอีก2คนเข้ามาแบบจริงๆจังๆเป็นแบบฟอร์ม4คนเลย โหเอาตรงอ่ะผู้ใหญ่อ่ะเขามีแบบกรอบของเขาอยู่แล้วอ่ะยิ่งต่างจังหวัดอ่ะกำแพงสูงมากแบบสูงมากป้าข้างบ้านบางคนอ่ะแรกๆเขาอาจจะมาพูดแล้วว่าโอ้ให้มันทำอะไรแบบนี้มันดูแก่แดดมันไม่ค่อยเหมาะมั้งอะไรเงี้ยพ่อแม่เราเองอ่ะถึงเขาจะตามใจเราอ่ะแต่เขาก็ยังแบบงงกับเรานะแบบว่าทำไมไม่แบบมาช่วยแม่เฝ้าหน้าร้านสักทีเห็นถ่ายแบบเป็นชั่วโมงเป็นอาทิตย์แล้วแบบคลิปนี้ไม่เห็นเสร็จสักทีเลยทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งคำถามกับเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนแถวบ้านก็จะแบบว่ามองว่าแบบมันคงเล่นอะไรตลกๆขำๆกันไม่ได้รู้ว่าคลิปที่เราอัพโหลดไปอ่ะมันมีคนดูหรือว่าออกข่าวสร้างรายได้อะไรอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะผมคิดว่าคำนี้มันเป็นคำที่มันมาจากผู้ใหญ่ที่เขามองเด็กอ่ะเหมือนอยากตีกรอบเด็กเอาไว้อ่ะเพราะว่าคำว่าเด็กแก่แดดผมว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างจะเป็นทางลบหรือบางทีอาจจะมาจากผู้ใหญ่ที่อยากจะติเด็กอ่ะว่าแบบเฮ้ยหนูมันไม่น่ารักเลยมาแก่แดดแถวนี้อะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะเด็กแก่แดดสำหรับผมไม่มีผมยิ่งเห็นเด็กที่กล้าแสดงออกหรือว่าพูดอะไรมากๆเนี่ยผมชอบมากเพราะรู้เลยว่าเด็กคนเนี้ยถ้าสำหรับผมผมมองว่าต้องมีแววอ่ะ ในโซเชียลมีเดียเต็มเจอประจำจนชินบางทีคอมเมนต์อ่ะมันไม่ได้มีแค่แก่แดดมันจะเป็นคำแบบบ้านนอกดำหรือทำไมต้องทำหน้าตาแบบนี้ด้วยมันไม่เหมาะเลยมันทำให้ต้นฉบับเสียชื่อเสียงนะแก่แดดนะเราเนี่ยก็เจอบ่อยแต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสหรือว่าอะไรเลย เอาตรงอ่ะผมว่ามีส่วนอยู่แล้วเพราะว่าคนเราชอบคิดมากอ่ะเด็กก็คิดมากคนโตก็คิดมากคือเจออะไรนิดหน่อยก็นอยมันมีผลอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราอ่านอ่ะถ้าเราอ่านเราก็ต้องแบบเอ้ยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอเขาอาจจะเจอเขาอาจจะรู้สึกแย่แล้วก็เฮ้ยเขาอาจจะกากบาทหรือว่าปิดกั้นทางนั้นไปเลยว่าเฮ้ยลองใส่เราคงไม่เหมาะการแสดงแล้วแหละ ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนอะครับเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนผมว่าใช่แน่ๆเลยผู้ใหญ่ก็คงจะอยากเห็นอะไรที่มันต้องเกิดประโยชน์เท่านั้นปัจจุบันนี้ผมว่าอาจจะเปลี่ยนไปแหละก็คงจะเข้าใจเรามากขึ้น มันดีที่ว่าสื่อมันเปิดกว้างขึ้นช่องทางมันเปิดกว้างขึ้นเพราะว่ามันก็ทำให้น้องๆเนี่ยเหมือนกับบางทีน้องๆอาจจะคิดอะไรอยู่แต่ไม่กล้าทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องแบบคอยระมัดระวังให้เขาอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นเรื่องของคนรอบตัวเรื่องธรรมดาที่พอโลกมันใหญ่ขึ้นอ่ะคนที่พูดทางบวกก็เยอะขึ้นคนที่พูดทางลบก็เยอะขึ้นแล้วการระมัดระวังของตัวน้องเองก็ต้องมีมากขึ้น ก็คือผมมองว่าน้องๆอ่ะง่ายๆเลยคืออยากทำอะไรก็ให้ลองทำก่อนสิ่งที่ใกล้ตัวเราสิ่งที่เราชอบอ่ะคือสิ่งที่เริ่มต้นง่ายที่สุด passion อ่ะมันจะเป็นแรงผลักให้เราทำเพราะว่าตอนผมเริ่มทำเองอ่ะผมก็แบบเฮ้ยอยากทำแบ็คพิงมากเลยอยากทำแบ็คพิงมากเลยอ่ะแต่ด้วยความที่แบบโอ้โหชุดก็ไม่ได้ location ก็ไม่ได้กล้องก็ยังไม่พร้อมอ่ะไม่เป็นไรลองทำก่อนแล้วกันขำๆแต่ว่าไม่มีความพร้อมเลยนะผมก็คิดว่าสุดท้ายอ่ะผลที่มันออกมามันก็ยังรู้ว่ามันดีมันไม่ดีมันแก้ตรงไหนหรือว่าทำไปเรื่อยแล้วเบื่อแล้วก็ยังรู้ว่าเราได้ทำแล้ว